โอเคนะก็มากับผมสำหรับนะครับแล้วนะก็นี้นะจะสอนทำนะที่ตั้งโชว์ชุดเกราะนั่นเองเจ้านะก็เข้าโดยการใช้โกมายคราฟนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะเข้าแบบอื่นนั่นเองนะครับผม โอเคนะ นี่นะผมเอาแบบนี้ก็ได้นะครับผม ที่นั่นเดี๋ยวเราไปหาที่โล่งๆทำเลยนะครับผมโอเคเริ่มตรงนี้นะครับผมอย่างแรกคุณผู้ชมนะครับผมเตรียมนะครับผมคุณผู้ชมเตรียมเลย ตรงนี้นะครับเตรียม อันนี้เจ้านี่นะก็ลืมชื่อนะใครจำได้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะเจ้าผมเนี่ย ก็เตรียมเลยปะ ใช้คอมอัพด้วยนะครับผม ไม่ได้ครับผม แล้วก็เตรียม สามบล็อกนะ
Here we go.
นะรู้ก่อนเลยวันนี้ เอาบล็อกอะไรก็ไม่รู้มาวางนะครับผม เสร็จมาเลยนะครับผมไปเข้าไปยานะครับผมยานะครับ ยา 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 ยานะเข้าไปที่ยานะแล้วก็ตัวเลือกนะกดขั้นสูงเปิดให้หมดเลยนะครับผม ใช้แกร่งนะครับผมนะกดไปที่นี่เลยนะครับผมใช่เลยนะครับผมก็ไปที่ม็อบนะครับผม เกมเข้าไปที่ม็อบนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เพิ่มเลยนะครับผม นะครับ มันก็จะ นะครับผมแล้วก็ อย่างนี้เลยนะครับผมนะ อย่างนี้เลยนะครับผมพอเราได้อย่างนี้นะครับผมให้เราปึ๊บเลยนะครับผม จึ๊บ มันก็จะได้อย่างนี้เลยนะครับผมนะ นะครับผมนะมา จะเป็นแบบนี้นะครับผมเด้อจะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคก็แล้วแล้ว เองแล้วนะเรื่องของก็เหมือนอยู่นะครับผมใครชอบกดไลค์ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมนะวันนี้นะไปแล้วครับเพื่อนฝูง